สวัสดีครับเพื่อนๆผมเดียวไทยนะครับวันนี้นำ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานให้เพื่อนๆชมนะครับ สังเกตมีความเก่านะครับ ก็ลองดูโลหะไว้ครับ ในโลหะเก่าก็มักจะสีเขียวอมเหลืองครับตามสภาพโลหะที่ใช้ในการหล่อครับ เนี่ยมีความเหี่ยวย่นของโลหะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนตามุ้งก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า โลหะ ถ้าโลหะผสมเนื้อก็จะไม่เข้ากันครับ ก็ลองดูโลหะเก่าครับความเก่า แต่ที่ระวังก็คือใช้โลหะเก่ามาหล่อใหม่ครับ เราต้องดูอายุด้วยครับ สังเกตผิวก็ไม่เรียบนะครับ ผิวไม่เรียบครับ นอกจากเป็นพระหล่อครับ ก็จะมีรอยระเบิด ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้าง นี่ดูดูตรงปลายหางนะครับ หางเต่า เต่าหลวงพ่อเงินก็ดีนะครับใช้ในการค้าขายดีครับ มีโชคมีลาภ อันนี้มาสีเขียวอมเหลืองนะเพื่อนๆส่วนใหญ่โลหะเก่าท้องเนื้อทองเหลืองจะเขียวอมเหลืองครับ อันนี้มากำลังน่ารักนะครับ ผมเดียวไทยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับจะมีพระ เครื่องสวยๆมาให้เพื่อนๆชมกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ